ช่อง 7 HD ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ ความเสื่อมของดวงตามาพร้อมกับอายุที่มากขึ้น เมื่อไหร่ที่สายตาขุ่นมัว มองเห็นไม่ชัด เกิดจากโรคต้อกระจก ควรทำอย่างไร พบจักษุแพทย์ให้คำแนะนำครับ สาเหตุของโรคต้อกระจก เกิดจากอะไรครับ
สาเหตุหลักของโรคต้อกระจกเป็นการเสื่อมตามวัยครับ ดังนั้นแล้วเราจะพบโรคต้อกระจกโดยทั่วไปในผู้สูงอายุเป็นหลัก อย่างไรก็ตามอาจจะมีปัจจัยเสี่ยงบางอย่าง ที่ทำให้ต้อกระจกเป็นเร็วขึ้นได้ ยกตัวอย่างเช่น โรคเบาหวาน การใช้ยาสเตียรอยด์เป็นระยะเวลานานๆ การทำงานท่ามกลางแสงแดดเป็นเวลานาน รวมไปถึงอุบัติเหตุแล้วก็การผ่าตัดบริเวณดวงตา ก็สามารถทำให้ต้อกระจกเนี่ยเป็นเร็วขึ้นได้เช่นกันครับ
หากเป็นโรคต้อกระจก ควรทำอย่างไรครับ
ผู้ป่วยโรคต้อกระจกมักจะมีอาการตามัว อย่างไรก็ตามอาการตามัวไม่จำเป็นต้องเป็นต้อกระจกเสมอไปครับ ดังนั้นแล้วจึงแนะนำว่าเมื่อมีอาการตามัวให้มาพบจักษุแพทย์ครับเพื่อทำการตรวจตาโดยละเอียด ไม่ควรไปซื้อยาหยอดตาเองนะครับ เนื่องจากอาจจะมีอันตรายต่อดวงตาของผู้ป่วยได้ เมื่อจักษุแพทย์ตรวจโดยละเอียดแล้ว และวินิจฉัยว่าเป็นต้อกระจก จะทำการรักษาโดยระยะแรกนะครับ อาจจะใช้การตัดแว่นหรือว่าเปลี่ยนค่าแว่นสายตา เพื่อให้การมองเห็นเนี่ยดีขึ้นได้นะครับ แต่เมื่อต้อกระจกเป็นมากขึ้น และผู้ป่วยมีการมองเห็นที่ลดลงนะครับจักษุแพทย์จะพิจารณาการผ่าตัดสลายต้อกระจกและใส่เลนส์ตาเทียม โดยภายหลังการผ่าตัดผู้ป่วยก็จะมีการมองเห็นที่ดีขึ้นและกลับมาปกติอีกครั้งหนึ่งครับ
จะป้องกันไม่ให้เป็นโรคต้อกระจกได้อย่างไรครับ
ในปัจจุบันยังไม่มียาชนิดใดที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันแล้วก็รักษาต้อกระจกให้หายได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผู้ป่วยไม่ควรซื้อยามารับประทานหรือว่าหยอดเองนะครับ รวมไปถึงหลีกเลี่ยงการซื้อยาตามโฆษณาชวนเชื่อ การป้องกันที่สามารถทำได้คือการหลีกเลี่ยงการสัมผัสแสงแดดจ้าเป็นระยะเวลานานๆ หากมีความจำเป็นต้องออกแดดแนะนำให้สวมหมวก สวมแว่นกันแดดหรือว่ากางร่มครับ และในผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวโดยเฉพาะโรคเบาหวานควรควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ส่วนในผู้สูงอายุครับแนะนำเรื่องของการตรวจสุขภาพตาเป็นประจำปีละครั้ง เพื่อสุขภาพดวงตาที่ดีนะครับ
ดูแลสุขภาพตา ตรวจคัดกรองสายตาทุกปี แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน